นมแม่มีผลทำให้ลูกอึยากไหมคะ นมแม่มีแต่สิ่งที่ดีงาม นมแม่ค่ะมีตัวไขมันแล้วก็มีตัวโปรตีนนะคะที่เหมาะสมกับลูกมากๆ แล้วก็มีโอลิโกแซคคาไรด์มีโอลิโกแซคคาไรด์นะคะก็คือจะช่วยทำให้น้องค่ะอึนุ่มนะคะเนาะแล้วก็อึนิ่มดีนะคะแล้วก็แทบไม่มีปัญหาเรื่องของการขับถ่ายแต่แม่ต้องเข้าใจด้วยว่าทารกจนถึง สามสิบ วันน้องจะกินนมนะคะกินปุ๊บออกปั๊บกินปุ๊บออกปั๊บกินปุ๊บออกปั๊บทารกจนถึงหนึ่งเดือนน้องก็เลยจะถ่ายบ่อยในหนึ่งวันจะเจอว่าน้องค่ะถ่ายเกินกว่าสิบครั้งต่อวันขึ้นไปพอหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนสี่เดือนปั๊บหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนสี่เดือนปั๊บนะคะลูกกินนมแม่ล้วนนะคะด้วยนมแม่ล้วนเองค่ะน้องอ่ะสามารถดูดซึมสารอาหารในนมแม่ไปใช้ประโยชน์ได้หมดเลยเราก็เลยจะเจอว่านานๆบางคนยี่สิบวันถ่ายยี่สิบสามารถเป็นสิ่งที่สามารถเจอได้นะคะดังนั้นถ้าลูกของคุณแม่นานๆหลายวันถ่ายทีแต่อาการน้องปกติดีกินได้หลับได้สบายดีท้องนิ่มดีน้ำหนักน้ำหนักตัวลูกขึ้นดีแต่เวลาที่แบบหลายๆวันถ่ายอาจจะมีอึดอัดแน่นท้องมีลมในท้องดูแลทำอาหารหินแต่อาการน้องโดยรวมก็คือดีขึ้นแบบนี้ก็ไม่ต้องกังวลนะคะเนาะเราดูที่อาการของเด็กเป็นหลักนะคะพอน้องอายุประมาณสักสี่เดือนห้าเดือนขึ้นไปแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเด็กนมแม่หรือว่าเด็กนมผงก็จะมีลักษณะการขับถ่ายเหมือนๆกันนะคะก็คือว่า หนึ่งถึงสี่ วันถ่ายทีถ่ายอาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งสามารถที่จะเจอได้นะคะ